Hello guys สวัสดีครับ วันนี้ Hmee-Auan ชวนลุย พาท่านผู้ชมผู้ติดตาม นับล้าน Subscribe นะครับ มาพักผ่อน รับพลังจากธรรมชาติ สูดอากาศโอโซน เย็นๆสดชื่น บนยอดภูเขานะครับที่นี่เรียกว่าภูทับเบิกครับ จังหวัด เพชรบูรณ์ บรรยากาศช่วงเช้า นะครับ ประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที นับเป็นวันที่ สามนะครับ ของการเปิด ให้มีการท่องเที่ยวบนภูทับเบิกแห่งนี้ หลังจาก ปิดไปนานเลย ประมาณสามเดือนนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว พอสมควรนะครับ อันนี้ช่วงเช้า สถานที่นี้คือ เป็นหอตรวจอุณหภูมิ นะครับ หอตรวจอุณหภูมิให้ทุกท่านดู หกนาฬิกาสามสิบหกนาที คนขึ้นมาดูอะไรกัน ก็มาชมบรรยากาศยามเช้าทะเลหมอก เห็นไหมครับด้านหลัง โอ้นี่มีหมอกด้วย นะครับ วันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมพัดค่อนข้างแรงนะครับ การยามเช้า ชม เป็นจุด Unseen Thailand อีกจุดหนึ่งของประเทศไทยครับ เห็นนู่นเลยครับทางทิวเขาของจังหวัดเลย ชัดเลยครับเริ่มตั้งแต่นู่นเลยเห็นไหมครับนี่ครับ ภูเรือ ภูหลวง อ่าแล้วก็นี่ นู่นครับ ภูกระดึง จากเพชรบูรณ์เห็นถึงเลยเลยนะครับ ดูบรรยากาศต่อ เดี๋ยวไปชมซีกนั้นหน่อยนะครับ ซีกเขาค้อ เขตพื้นที่เขาค้อก็เป็นในจุดหนึ่งที่ ทะเลหมอกงดงามตระการตาไม่แพ้ทางโซน อำเภอหล่มเก่าเลยนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องครับเอาแบบเมนนวลเลยฮะมือถือ โอ้ตัวนี้ไม่มีคนครับขออนุญาตเอาแมสออกก่อน อธิบายไม่มันนะครับ มาดูตรงนี้ อ่า ทางนี้คือฝั่งของ นี่ครับอำเภอหล่มสักครับหล่มสัก โอ้ดูบรรยากาศ นี่นะครับ นี่ถนน ที่เราขับรถขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ เรามาถึงที่นี่ก็เกือบเกือบจะหกโมงเย็นแล้วครับเริ่มมืด เมื่อคืนฝนก็หน่ำ นะครับทั้งฝนทั้งลม ใครนอนเต็นท์อยู่ไม่ได้ครับเต็นท์พัง ต้องกลับมานอนในรถซะส่วนใหญ่ นี่ครับ โอ้นู่น ยอดสูงๆนู้นนะครับภูเขาแม่ย่านะครับเป็นที่ตั้งของพระตำหนักเขาค้อราชนิเวศ โอเคครับ ให้ท่านชมบรรยากาศ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ